ครับก็ ยังไงวะ
อ่ะขอแสดงความยินดีด้วยกับรางวัล
อุ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
รางวัลที่ได้รับวันนี้พูดถึงหน่อยค่ะว่า
อะไรนะฮะ
พูดถึงรางวัลที่ได้รับวันนี้หน่อย
ประเภทไหนอะไรยังไง
อ๋อก็ขอบคุณมากๆนะครับเป็นนักแสดงภาพยนตร์ยอดนิยมแห่งปีครับผมก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับขอบคุณพี่ๆ
อ่า
FC ทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ คัดเลือกให้หนังภาพยนตร์ปาณีได้รับรางวัลก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญเพราะว่า ปกติจะเป็น พลังโหวตจากพี่ๆ FC แต่วันนี้ คือผู้หลักผู้ใหญ่เขาเลือกมาเลยอ่ะเราค่อนข้างที่จะแบบปลื้มใจมากๆในชีวิตนี้ก็เป็นอีกก้าวสำคัญครับ
มีโอกาสอยากจะถามผู้ใหญ่ไหมคะว่าแบบ รางวัลเนี้ยทำไมเป็นเราอะไรแบบเนี้ยอยากถามไหมอยาก
อยากถามครับ
อ่าเพราะมันพิเศษมากๆเลยที่แบบเขาเลือกเรา
อยากถามอยู่เพราะว่า ใช่ พิเศษมากๆแล้วนุกเป็นเขาเรียกว่า ไม่เชิงนักแสดงเราเป็นน้องๆรุ่นใหม่ที่เพิ่งก้าวขึ้นมาเพื่อที่จะ เล่นหนังเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาเลือกเราแล้วเป็นภาพยนตร์ ที่เราก็ตั้งใจทำมาในหลายๆปีด้วยใช่ครับ
สำหรับรางวัลนี้ที่ได้รับแล้วมันเป็นสาขาภาพยนตร์ด้วยมันจะมีการพัฒนาตัวเองขึ้นยังไงบ้างคะเพื่อให้แบบ standard เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
อ๋อก็รางวัลนี้ เปรียบเสมือนอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของนุกมากๆ แต่ยังไม่ที่สุดเพราะว่านุกก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาในทางด้านการแสดงทางด้านการร้องเพลงหรือทุกๆอย่าง
อืม
แล้วยิ่งการแสดงนุกเพิ่งเริ่มที่จะก้าวขึ้นมานุกก็ต้องพัฒนาเพิ่มเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยต้องเพิ่มอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่า My Idol ของนุก ในการเป็นนักแสดงก็มีพี่ๆหลายๆคนนุกก็จะต้องนุกคิดไว้ในใจว่าสักวันหนึ่งจะต้องเก่งแบบพี่เขาให้ได้สักวันหนึ่งจะต้องมีภาพยนตร์หรือมีผลงานที่เป็นประจักษ์ให้กับทุกคนได้รู้จักในตัวนุ๊กธนดลให้ได้
ยังมีบทบาทไหนที่เราอยากจะลองทำหรือว่าอยากจะแบบแสดงบ้างไหมคะอะไรที่เราอยากจะลอง
แสดงว่าจะใช้รางวัลเนี้ย
อ๋อบทบาทใช่ไหมฮะได้หมดเลยครับ
อืม
นุกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวโกง
เออ
หรือพระเอกแต่พระเอกเยอะกว่า <laughs> คือได้หมดเลยครับ
เอออยากเป็นพระเอก
แค่ผู้ใหญ่เขายื่นมือมาหรือผู้ใหญ่เขาให้เราไปเล่นแค่นั้นนุกก็พร้อมที่จะทำเต็มที่ขอแค่มีคนที่เขารู้แล้วเขาเก่งที่จะบอกเราเราพร้อมที่จะทำตามหมดได้หมดเลย
แต่วันนี้แฟนๆก็ยังมาให้กำลังใจอย่างอบอุ่นเหมือนเดิม
อบอุ่นมากอบอุ่นมากเป็นแฟน FC ของเราเขาไม่ว่าจะเป็นงานไหนเนาะที่นุกสัมภาษณ์ตลอดไม่ว่าจะเป็นงานรับรางวัลงานคอนเสิร์ตหรือเราเปิดตัวสินค้าหรืออะไรทุกอย่าง FC เขาค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นแล้วก็ให้กำลังใจเราทุกงาน
ปีนี้จะได้เห็นบทบาท
อย่างพอออกมาดูแลตัวเองแล้วตอนนี้งานของเรามันมากน้อยขนาดไหนคะ
สำหรับนุกก็ค่อนข้างที่จะมาก มากเลยครับตั้งแต่มาดูแลตัวเองแล้ว คือที่นุกเคยพูดไว้ตลอดก็คือ เราเคยอยู่กับค่ายใหญ่แล้ว มันจะมี พี่สิงห์เจ้าของค่ายสิงห์มิวสิกที่นุกเคยอยู่มาก็คือพี่สิงห์เขาก็จะเดินนำแล้วเราก็จะเดินตาม เราก็เหมือนกับเดินตามพ่อแต่ทุกวันนี้เราออกมาดูแลตัวเองแล้วซึ่งไม่มีคนเดินนำเราแล้ว
ลำบากไหม
ก็มีบ้างครับต้องปรับตัวในระยะหนึ่งใช่ครับเพราะว่าเราก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เก่งและยังไม่ได้รู้ ใช่ครับต้องอาศัยแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหรืออาศัยพี่ๆในวงการคอยบอกคอยสอนด้วยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะยาก
ตอนนี้ตารางเวลาลงล็อกหรือยัง
อะไรนะครับ
ลงล็อก
ลงตัวไหม
เออลงตัวลง
กับการจัดการตัวเอง
70% แล้วกันฮะ
เออ
ใช่ครับ70% แล้วกันครับ
ก็ถือว่าเก่งขึ้น
ก็ ไม่กล้าพูดว่าตัวเองเก่งขึ้นแต่ว่า พูดได้ว่ามีพี่ๆในวงการ คอยช่วยเหลือเยอะคอยเอ็นดูเราเยอะอะไรอย่างนี้มากกว่า
พูดถึงงานในช่วงนี้เลยค่ะที่ว่าจะมีให้แฟนๆได้เห็นในปีนี้มันมีงานอะไรบ้าง
ครับ งานเยอะมากฮะ
งานแสดงอะค่ะ
งานแสดงก็ คือเร็วๆนี้เลยครับวันที่ 25 เมษายนครับในโรงภาพยนตร์เลยครับภาพยนตร์ปาชดะครับเป็นภาพยนตร์ของคุณเบิ้ลปทุมราชแล้วก็ได้ร่วมเล่นกับคุณเบิ้ลด้วยจะมี
ตัวตึง
นุกมีเบิ้ลมีพี่ก้องแล้วก็มีป๊ายปายโอริโอมารับเชิญแล้วก็มี พี่ๆในวงการที่ระดับ อย่างเอายกตัวอย่างคือพี่เต๋าสมชายอย่างเงี้ยโอ้ย ต้องฝากด้วยครับ25 เมษายนครับ
อย่างงานคู่ของเรากับป๊ายปายล่ะคะในปีนี้ยังมีอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม
มีครับมีครับงานคู่ก็มีอยู่ตลอดแล้วก็งานเดี่ยวเราก็มีปะไปใช่
มีโปรเจกต์อะไรซ่อนอยู่ไหมตอนนี้สำหรับเรื่องเพลงเรื่องอะไรเงี้ยเรามีโปรเจกต์อะไรซ่อนอยู่บ้าง
ปีนี้จะมีอะไร
อ๋อเรื่องเพลงก็มีครับอย่างล่าสุดก็ อันนี้บอกที่แรกเลยนะ
เออ
อ่า
ตั้งใจว่าจะ feat เพลงกับรถถังจิตรเมืองนนท์
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าได้มีโอกาสไปนั่งคุยกับรถถังแล้วรถถังบอกว่า ผมเป็นนักมวยระดับโลก
เออ
แต่ความฝันเล็กๆของผมคือการมีเพลงของตัวเอง
อืม
แล้วก็เพลงเปิดตัวในเวลาจะออกไปต่อยมวย
เออ
เขาบอกว่าเขาเปิดตัวเพลงเนี้ยมา4 ปีแล้วอยากจะมีเพลงเปิดตัวไปออกรายการอยากจะมีเพลงร้อง
เออ อ่า
แล้วก็ความฝันเล็กๆคืออยากจะมีเพลงของตัวเองก็เลยจัดให้เดี๋ยวร้องกับเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือนุกทำให้พี่รถถังหรือว่ามีทีมงาน
ฟีดกันครับ
อ๋อ
อันนี้นุกทำเองครับจากบริษัทนุกเอง
เออเออเออ เออ
ใช่ฮะ
เป็นงานแรกที่ทำให้ คนอื่นแล้วร่วมร้องด้วยกันมั้ย
ใช่ครับก็จะเป็นเพลงของนุกแล้วมีรถถังเข้ามาฟีด
เออเลิศ
ใช่
เป็นแนวไหนบอกพอ
เป็นแนวสนุกครับเป็นแนวสนุกเพราะว่ารถถังเขาให้ไกด์มาว่าเขาอยากจะมีเพลงเปิดตัวก่อนจะออกไปต่อยมวยเพราะว่าทุกคนเคยเห็นไหมเวลารถถังเขาจะออกไปต่อยมวยเขาจะ
เออ เดินออกมา
จะมีดนตรีอ่า
เงี้ย อะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะเอาเพลงที่สนุกสักหน่อย
เออ พอรถถังเขามาร้องเพลงนุกก็เลยจะไปต่อยมวย
โอ้ย <laughs> คือต่อยไปครั้งหนึ่งแล้วนอกจากต่อยแล้วเจ็บบนเวทีแล้วการซ้อมนี่คือเหนื่อยมาก
<laughs> เออไม่ร้อง
ก็เลย พอแล้วได้เข็มขัดแชมป์มาแค่นั้นพอแล้ว
เออ
เพราะว่า ถ้าเกิดเราไปต่อยอีกเราแพ้ขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่แล้วนะ อันนี้คือเราได้แชมป์มาแล้วเราไม่ต่อยแล้วเราเป็นแชมป์ตลอดชีวิตไง
เออ เออ เลิศความคิดดี
อะไรนะฮะ กลัวมันจะไม่ถึงขนาดนั้นนะสิ กลัวเขาจะสอยเราร่วงบนเวทีดิ
อุ้ยเราก็หน่วยกั้น
ครับ ก็ออก
ทำได้
กำลังกายตลอดครับแต่ว่ามันเรื่องหมัดมวย เรามันไม่เข้าใครออกใครไงแล้วเผื่อเราเผลอๆอย่างเงี้ยเขาสอยเราทำไง
แต่ว่าก็ไม่ได้ฝึกตลอดใช่ปะล่ะมวย
ครับไม่ได้ฝึกตลอด หลักๆก็ทำงาน
แต่ก็เป็นงานก็เป็นอยู่ เป็นมวยอยู่
ก็นิดนึงฮะ วัดได้อะวัดได้
<laughs>
นอกจากเพลงพี่รถถังแล้วยังมีเพลงประกอบละครด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับเพลง
อืม
เออ
นอกจากมีเพลงฟีดกับรถถังจิตรเมืองนนท์แล้วก็จะมีเพลงประกอบละคร
นี่
ที่ได้ร่วม ทำกับช่อง 3แต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรเพลงแนวไหนเดี๋ยวต้องรอชม
อืม
อันนี้ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้ครับ
เออก็
ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้น
อย่างไปไปเองตอนนี้เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์แน่นมาก
ครับ
ได้มีการแสดงความยินดีกับคู่จิ้นของเราบ้างไหมคะ
ยินดีตลอดครับยินดีในทุกๆคอนเสิร์ตที่เราเจอกันหรือหลังไมค์อย่างเช่นไม่ได้มีคอนเสิร์ตเราเจอกันเงี้ยก็ยินดีตลอดเพราะว่าป๊ายปายเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก่งมากๆเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เริ่มจากไม่ใช่ศูนย์นะติดลบด้วยซ้ำ
อืม
ตั้งแต่ร้องเพลงแล้วตั้งแต่
เมาเพื่อนเบอร์
เอาจริงๆครับจริงๆครับเป็น
เออ
คือทุกคนเขาจะรู้ว่าป๊ายปายเขาเป็นคนที่เริ่มมาจากติดลบด้วยซ้ำแล้วเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาขนาดนี้
อืม
แล้วก็เขาเก่งอ่ะครับก็ยินดีกับเพื่อนด้วยครับยินดีมากๆ
อีกอย่างหนึ่งที่เขาไปหมุนสลากกินแบ่ง
หมุน
ได้ติดตามไหมคะได้ติดตามไหม
ติดตามฮะแล้วงวดนั้นก็หมดเยอะเหมือนกันฮะ
เออ <laughs> เราได้บอกเขาไหมว่าให้หมุนดีๆไหมอะไรก่อนที่เขาจะไปหมุน
บอกฮะ
อืมแล้วผลออกมา
ก็ คือโทรหาก่อนที่
จะไปหมุน
จะไปหมุน
อืม
เขาแต่งตัวเสร็จแล้วล่ะนุกโทรหาหมุนนี้นะเพื่อน
เออ
งวดนี้ ผมเชื่อคุณนะ
เออ
ผมก็ลงทุนนะอะไรเงี้ย
เออ
ก็เขาหมุนเสร็จเรียบร้อยเราก็หมดไปที่เรียบร้อย
<laughs> หรือเราจะมีการแก้มือแทนไหมคะแบบงวดต่อไปการหมุนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ให้ไปปลายหมุนดีกว่าฮะเพราะว่านุกไม่ค่อยถนัดเรื่องหวยเรื่องอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เราถนัดซื้อ
ถนัดบางครั้งดีกว่า
เออ
บางครั้งดีกว่า
โอเค